เบื่อไหมกับชีวิตจำเจ มาสร้างพิพิธภัณฑ์สุดป่วนฮาจนน้ำตาเล็ดใน Two Point Museum บน Nintendo Switch 2 แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เตรียมตัวปวดหัวกับการบริหารจัดการสุดวุ่นวายที่จะทำให้คุณหัวเราะทั้งน้ำตาไปพร้อมๆกัน จากความสำเร็จอย่างล้นหลามของ Two Point Hospital ที่สร้างปรากฏการณ์เกมจำลองสถานการณ์สุดฮิตติดลมบนจนต่อยอดมาเป็น Two Point Campus ที่ให้เราสวมบทบาทผู้บริหารมหาวิทยาลัยสุดฮาล่าสุดทีมงาน Two Point Studios ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังส่ง Two Point Museum มาให้เราได้บริหารพิพิธภัณฑ์สุดแปลกแหวกแนวกันอีกครั้งโดยคราวนี้มาพร้อมกับเวอร์ชัน Nintendo Switch 2 ให้เหล่าเกมเมอร์ค่ายแดงได้สนุกกันอย่างเต็มอิ่มไม่ว่าจะเล่นแบบพกพาไปไหนต่อไหนหรือจะต่อจอเล่นมันๆที่บ้านก็ฟิน Two Point Hospital และ Two Point Campus บน Switch รุ่นแรกก็ฮิตติดลมบนไปแล้วแถมภาคแรกยังมีเวอร์ชั่น Jumbo Edition ที่จัดเต็มคอนเทนต์เสริมแบบจุใจอีกด้วยการมาของ Two Point Museum ในครั้งนี้จึงถือเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเกมบน Switch อย่างแท้จริง และยังเป็นโอกาสให้เราได้สัมผัสศักยภาพของ Switch 2 เครื่องเล่นเกมรุ่นใหม่ล่าสุดนี้อีกด้วยวันนี้ This is Game Thailand จะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกกันว่า Two Point Museum จะสร้างความประทับใจให้เราได้มากน้อยแค่ไหนตามมาดูกันเลย สานต่อความฮาในแบบ Two Point กับทีมพิพิธภัณฑ์สุดกวน Gameplay Two Point Museum มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆที่ละเอียดกว่าเดิม ชีวิตเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์สุดวุ่นวายแต่ทุนนิยมคือแรงขับเคลื่อนให้เราก้าวต่อไป กราฟิกและการแสดงผลบน Switch 2 จะสวยงามแค่ไหน บทสรุป คุ้มค่าที่จะเสียเงินหรือไม่ เช่นเดียวกับเกมภาคก่อนๆ Two Point Museum มาพร้อมกับโหมดแคมเปญและ Sandbox ให้เราได้เลือกเล่นตามใจชอบหน้าเมนูก็ได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้นไม่ใช่แค่รายชื่อยาวเหยียดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่เราจะเห็นภาพรวมของแต่ละโหมดได้อย่างชัดเจนเข้าใจง่ายว่าแต่ละโหมดมีฟังก์ชันอะไรบ้างในส่วนของเนื้อหาหลักหรือ campaign mode เราจะต้องพัฒนาและสร้างสรรค์พิพิธภัณฑ์ในธีมต่างๆที่มีความหลากหลายตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สุดอลังการพิพิธภัณฑ์สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกไปจนถึงพิพิธภัณฑ์พืชสุดแปลกแต่ละทีมก็จะมี ลูกเล่นและกิมมิคที่แตกต่างกันออกไปทำให้การเล่นไม่น่าเบื่อ ส่วนใครที่อยากจะปลดปล่อยจินตนาการอย่างเต็มที่โหมด Sandbox ก็ยังคงอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมในโหมดนี้ผู้เล่นสามารถเลือกจัดแสดงสิ่งของจัดการ staff และออกแบบโซนต่างๆได้ตามใจชอบโดยไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณหรือความพึงพอใจของผู้เข้าชมเหมาะสำหรับการวางแผนไอเดียหรือเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับความท้าทายใน campaign mode นั่นเองแต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีอาการหน่วงๆบ้างเมื่อวางสิ่งของมากเกินไปเพราะสเปคของเครื่องก็มีขีดจำกัดของมันอยู่ สำหรับสิ่งของที่เราสามารถนำมาจัดแสดงได้ก็มีมากมายนับไม่ถ้วนรวมทุกประเภทแล้วน่าจะเกิน100 ชิ้น มีใครนับจริงๆบ้างไหมนะ ยังไม่รวมถึงของตกแต่งที่จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับการเดินชมของลูกค้าทำให้พวกเขาไม่รู้สึกเบื่อหน่ายการจัดวางตำแหน่งต่างๆการบริการอาหารที่นั่งทุกสิ่งล้วนมีผลต่อความสุขของผู้เข้าชมทั้งสิ้นอย่าริอาจวางห้องน้ำไว้ไกลจากโถงทางเดินเชียวนะถ้าไม่ได้เล่นในโหมด Sandbox ลองนึกภาพตัวเองปวดท้องขึ้นมาสิ อุ๊บ Gameplay Two Point Museum มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ละเอียดกว่าเดิม ในฐานะของภัณฑารักษ์ หรือผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์นั่นเอง ผู้เล่นจะต้องคอยหาสิ่งของใหม่ๆ มาจัดแสดงอยู่เสมอเราสามารถส่งเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญแตกต่างกันไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีแนวโน้มว่าจะพบเบาะแสหรือโอกาสในการค้นหาสิ่งของหายาก และเกมก็ใส่ใจในรายละเอียดมากๆ เช่นการส่งคนไปสำรวจด้วยเฮลิคอปเตอร์ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างเฮลิคอปเตอร์ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต ส่งคนไปตายฟรีแถมไม่ได้ของอีกต่างหาก เศร้า หรือจะเป็นการส่งแบบสอบถามความพึงพอใจให้กับลูกค้าบางอย่างไม่ work ก็ไม่ต้องเสียใจเร หาสามารถขายสิ่งของเหล่านั้นออกไปได้ เมื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ความกดดันหรือปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจะไม่เหมือนกับใน Two Point Campus หรือ Two Point Hospital แต่มันจะมีความซับซ้อนปนหามากยิ่งขึ้นเราไม่อาจคาดเดาได้ว่าแขกที่มาเยี่ยมชมจะทำอะไรบ้างเด็กบางคนอาจไม่ได้แค่ดูด้วยตาแต่อาจจะเอามือไปจิ้มไปจับยิ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ถ้าโดนกระดูกหรือฟอสซิลจนเกิดความเสียหายขึ้นมานี่ซวยเลยนะ เหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้ช่วยทำให้การเล่นมีความท้าทายและมีมิติมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ชีวิตเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์สุดวุ่นวายแต่ทุนนิยมคือแรงขับเคลื่อนให้เราก้าวต่อไป บทบาทของเราใน Two Point Museum ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ธรรมดาธรรมดา แต่เราต้องดูแลในทุกส่วนตั้งแต่การจัดหาพนักงานที่เหมาะสมกับแต่ละโซนดูแลความสุขของพวกเขาเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง และถ้าใครโดดเด่นก็ส่งไปฝึกอบรมได้เลยสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้การทำงานของเราเป็นไปอย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น แต่ก็อย่าลืมว่ายิ่งสตาฟเก่งกาจเท่าไหร่พวกเขาก็ต้องการเงินเดือนมากขึ้นเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราก็ต้องหาวิธีในการหาเงินให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเช่นกัน เมื่อมีแรงงานที่แข็งขันพวกเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อความเจริญก้าวหน้าของพิพิธภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำหน้าที่ออกแบบทัวร์เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดหรือทีมรักษาความปลอดภัยที่จะคอยสอดส่องไม่ให้มีโจรเข้ามาใช่แล้ว เพราะพิพิธภัณฑ์ของเราเต็มไปด้วยของล้ำค่าเราจึงจำเป็นต้องมีทีมรักษาความปลอดภัยคอยสอดส่องไม่ให้โจรที่อาจจะโผล่มาในจุดที่เราคาดไม่ถึงขโมยสิ่งของจัดแสดงต่างๆออกไป ลองนึกภาพว่ามันโผล่ออกมาจากชักโครกสิแต่เจ้าหน้าที่ของเราก็มีเรดาร์สอดส่องแค่ในพื้นที่จำกัดเท่านั้นนะ แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือส่วนที่อาจจะทำให้เกิดความเห็นไม่ตรงกัน สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเกมนี้แฝงความเป็นทุนนิยมเอาไว้อย่างแยบยลมากๆ และเมื่อเราสัมผัสถึงแนวคิดนี้ได้มันเรียบง่ายและตรงไปตรงมาจนอธิบายไม่ถูกแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือผลลัพธ์ที่เราได้รับมาจากการที่เราตั้งใจลงแรงและลงทุนหากคุณต้องการความสมบูรณ์แบบเพียงแค่ซื้อใจทีมงานก็เท่านั้นเมื่อทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีเราก็จะมีเงินพอที่จะเลี้ยงดูพวกเขาให้มาตรวัดความสุขเติมเต็มได้โดยที่พวกเขาก็แฮปปี้ที่จะทำงานให้เราต่อไป ความสุขของลูกค้าเองก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรทุนนิยมนี้ เพราะพวกเขายินดีที่จะจ่ายเงินค่าตั๋วเข้าชมแพงๆ เพื่อแลกกับประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่ทัวร์จากผู้เชี่ยวชาญที่ตรงกับความต้องการของพวกเขาไปจนถึงบริการที่พึงพอใจความสะอาดและอาหารที่ดีเพื่อให้เรตติ้งของพิพิธภัณฑ์เราดีขึ้นผมสังเกตว่า Two Point Museum ก็กระตุ้นให้เราทำตามสิ่งเหล่านี้ด้วยเพื่อที่จะผ่านภารกิจต่างๆในเกม เมื่อเกมไม่ให้รางวัลกับคนที่ไม่ตั้งใจมันก็คือการตอบแทนในรูปแบบทุนนิยมในความคิดของผมนี่คือความยุติธรรมที่เราควรได้รับการสนับสนุนเมื่อได้ลงแรงทำอะไรสักอย่างและถ้าลูกค้าและทีมงานยินดีที่จะตอบสนองเราแบบนี้ทำไมเราจะไม่ตั้งใจทำให้มันสำเร็จแถมเป้าหมายของเกมก็คือการสร้างพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดด้วย ไม่มีใครที่พยายามทำสิ่งดีๆควรจะถูกทรยศเพียงเพราะอยากจะทำอะไรดีๆจริงไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทรัพยากรของเราก็พร้อมอยู่ตรงหน้าแล้ว กราฟิกและการแสดงผลบน Switch 2 เกมเวอร์ชัน Nintendo Switch 2 สามารถแสดงผลออกมาได้อย่างน่าประทับใจแม้ว่าตัวเกมจะถูกออกแบบมาสำหรับเครื่องเล่นเกมยุคใหม่โดยเฉพาะซึ่งแน่นอนว่าสเปคของเจ้าเครื่องเล่นจิ๋วรุ่นนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าแต่ Two Point Studios ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะถ่ายทอดความสนุกมาให้ได้โดยไม่ต้องลดทอนอะไรมากนักบนหน้าจอโทรทัศน์ผ่าน Dock Mode นั้นบอกได้เลยว่าสบายใจกับคุณภาพกราฟิกที่คมชัดตามมาตรฐาน ขณะเดียวกันอีกหนึ่งโหมดแสดงผลที่สำคัญอย่าง Handheld Mode หรือการนำเกมไปเล่นในรูปแบบพกพาเราก็ไม่พบว่าเกมมีปัญหาแต่อย่างใดแม้ว่าจะไม่ได้แสดงผลเต็มจอ 1080p ของเครื่องแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าภาพเบลอจนเล่นไม่ได้เอฟเฟกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นออร่าของสิ่งของก็ยังคงอยู่เกือบครบถ้วนอารมณ์ในการเล่นจึงไม่ถูกทำลายอันนี้ก็ต้องขอชมในการ port เกมมาลง Switch 2 อีกด้วยและสุดท้ายในส่วนของ frame rate สังเกตว่าอยู่ที่ 30 fps ทั้งในโหมดทีวีและโหมดพกพาซึ่งส่วนตัวคิดว่าเพียงพอสำหรับการเล่นเกมในรูปแบบนี้ ที่ไม่เน้นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแต่ถ้าหากมีการวางสิ่งของหรือมีการกระทำใดๆเกิดขึ้นมากเกินไปก็อาจจะมีอาการกระตุกให้เห็นบ้างเล็กน้อย บทสรุป ต้องบอกเลยว่า Two Point Museum เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเกมแนวซิมูเลชันที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเกมชิลๆฮาๆเล่นกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแฟนเกมของ Two Point Studios เพราะภาคนี้มีลูกเล่นที่แปลกใหม่กว่าเดิม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเราไม่ค่อยเห็นเกมแนวบริหารพิพิธภัณฑ์เท่าไหร่นักและ Nintendo Switch 2 ก็เป็นเครื่องเล่นที่เหมาะมากๆกับไลฟ์สไตล์ของผู้เล่นที่อาจจะมีเวลาพักกลางวันแค่สั้นๆก็สามารถเข้ามาสนุกกับเกมได้ หากใครสนใจเกมนี้ขอบอกเลยว่า Two Point Museum วางจำหน่ายแล้วทั้งบน Nintendo Switch 2 PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC โดยภาคนี้ยังได้รับการสนับสนุนการแปลภาษาไทยเรียบร้อยอีกด้วยสุดท้ายนี้พวกเราขอขอบคุณ Sega Asia สำหรับเกมที่นำมารีวิวอีกครั้งและถ้าหาก This is Game Thailand https://thisgamethailand.com/ มีข่าวสารหรือเรื่องราวน่าสนใจในวงการเกมอย่างไรอย่าลืมติดตามที่นี่เช่นเคย Ctrl C S https://thisgamethailand.com/tota/ctrl/ นักข่าวเกมที่แต่งตัวโป๊ที่สุดในประเทศไทย แล้วคุณล่ะ คิดว่า Two Point Museum คุ้มค่าที่จะเสียเงินซื้อมาเล่นหรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับระบบทุนนิยมที่แฝงอยู่ในเกมนี้ มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย